ขอให้เรานั้น รีบเร่งที่จะกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อให้เรากระทำอะไรมาก็แล้วแต่จะกินเหล้าทำซีนากี่ครั้ง โอกาสที่จะรอดพ้นจากบทลงโทษในวันกิยามะห์พี่น้องครับคือการเตาบัตของเราเท่านั้น และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะอินนัลอับ อิซาอิตะรฟะบิซัมบิซุมมะตาบะอิลัลลอฮ์ตาบัลลอฮุอะลัยฮิ แท้จริงแล้วหากว่าบ่าวคนคนหนึ่งยอมรับสารภาพบาปของตัวเองแล้วอะไรครับ กลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอภัยโทษให้ สุดท้ายนี้พี่น้องครับ ดุอาบทหนึ่งที่ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลิมนี ดุอาอุนอะดะอูบีฟีศอลาตีนบีช่วยสอนให้ฉันสักบทหนึ่งดุอาสักต้นหนึ่ง ที่ฉันจะวิงวอนขอพรต่ออัลลอฮ์ในเวลาละหมาดของฉัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สอนท่านอบูบักรบอกว่า อัลลอฮุมะอินนีซอลัมตุนัฟซีซุลมันกะซีรอ ลายักฟิรุซซุนูบะอิลลาอันตะฟักฟิรลีมักฟิเราะตันมินอินดิกะวัรฮัมนีอินนะกะอันตัลกอฟูรุรเราะฮีม ดุอาที่ท่านนบีสอนท่านอบูบักรซึ่งมีความหมายว่าโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงแล้วนั้นฉันได้อาธรรมต่อตัวเองด้วยกับการอาธรรมที่มากมายเสียเหลือเกิน และไม่มีใครที่จะอภัยโทษยกโทษจากความผิดนั้นได้เว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น และขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้อภัยโทษ นะครับแล้วก็ทรงเมตตาแก่ฉันแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นผู้ทรงอภัยโทษและผู้ทรงเมตตายิ่งหวังว่าสิ่งเหล่านี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อเตือนสติให้กับเราทั้งหลายก่อนที่รอมฎอนจะมาถึงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนนั้นมีอีหม่านที่เข้มแข็งเพื่อความสำเร็จในวันอาคิเราะห์